สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิ อันน่ะ เอาลงมาหมาน้อยมาฝึกเข้าป่าพี่น้องฝึก เดินป่าว่ามันคือสิพอเก่งบ่พี่น้อง อยู่เร็วหน่อยจะไปยัน <coughs> นู่นน่ะกูเจ้ากูตุเมียเดนะตัว ว่า เ小要还用些呢，不再要还用，กูยอได้เกิดแล้วตัวน่ะ หมูปติเต้เลยนะมีเอาเปล่าหลิงเป๊กหลิงดอง หมูปติเต้เลยนะ มาตัวนี้อายุสั้นเดือนสี่เดือนเนาะนี่ มันดมกลิ่น สุดยอดเลยพี่น้อง แต่บอกว่ามันดมกลิ่นเมียงพี่น้อง เพราะว่าไม่ได้ครับยังไม่ได้เอาเจาะแดงมาเนาะเอาแต่ตัวเดียว มาแดงอยู่อยู่บ้านเนาะ เจ้าในตัว เจอว่า นักกาแต่ใช่มันตัวเด่นนั่นชิตเจ้านะแต่ใช่มันละเจ้าตัวจะใช้ในปองของกว่าที่หนึ่งกว่าเกิน สุดยอดเลยหมาตัวนี้พี่น้องหมาน้อยตัวนี้มันไปไกลเนาะ เขาป่านี่เก่งสุดเลย เขาต้องเลือกหมานี่เขาต้องเลือกหมาแบบนี้พี่น้อง หมาที่มันเข้าป่ามันบ่อยบ่บ่ยานนะพี่น้อง อย่างเช่นหมาน้อยตัวนี้สามเดือนไปมัน เข้าป่าไปไกลพี่น้องเนี่ยมันไปไกลเนาะ เถื่อมันไปไกลสุดเลย เบนไม่เถื่อมันใหญ่มามันจะเก่งพี่น้องมาแล้ว ถ้ามันใหญ่มาเนี่ยมันจะเก่งเนาะหมาแบบนี้ แล้วก็เวลาฝึกมันจะง่ายพี่น้อง นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไปไกลสุดเลย หมาตัวนี้ หมาตัวนี้เนี่ย ตัวนี้จะมีสีขาวพี่น้อง ลิ้นกับลิ้นดำลิ้นกล้ามเป็น ลิ้นดำ ตัวนี้มีสีขาวพี่น้อง ขนจะมีสีขาวอยู่ข้างล่างพี่น้อง ขอปลาดุดุ อู้ อู้อู้อู้ อู้ อู้ ไปไปไป เอ้ย นี่ ไปไปไกลๆแล้ว มาจะไปมากไกลๆนะ มันโดนกลิ่นสุดยอดเลยพี่น้อง ไป มันโดนกลิ่นสุดยอดพี่น้อง พี่น้อง <coughs> หมาน้อยตัวนี้มัน มันไปไกลเนาะ หมาน้อยตัวนี้มันไล่ปลาเข้าป่าดุสุดๆเลยพี่น้อง มันเลาะไกลเนาะมาด้วย ถ้าเราเลือกเราก็เลือกมาเลาะไกลๆแบบนี้ มาห้ากับ <coughs> สี่เดือนเนาะ เขาป่าเนี่ยมันอยากเขามันจะไปก่อนเลย เดี๋ยวนี้ยังมีแลนเนาะแต่ เมื่อนี้ฝนตกหมดแลนน่าจะไม่ค่อยออกพี่น้อง น้องหมาตัวนี้เจ๋งสุดยอดเลย อยู่ในท่าแป๊บหนึ่งก่อน หมาน้อยยังบ่ทันมาเถอะ มันยังไปโละอยู่แถวนี้ละ ถ้าแป๊บหนึ่งหมามาก่อน มาแล้วมาแล้วไปไกลสุดเลยหมาน้อยตัวนี้มาแล้ว มันไปไกลนะ เขาพี่น้องนะเขา เอาสุนัขเข้าป่าเนี่ยเขาก็ต้องเอายำน้อยๆแบบนี้เข้าป่า แต่ว่าฝึกมาถ้าว่ามันใหญ่มันบ่เก่งนะมันก็เทื่อมันบ่เก่งพี่น้อง ก็คือหมาตัวเมียที่ข้าพเจ้าเลี้ยงหันตัวนั้นบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้อง แต่ตัวนี้เบิ่งทัด เบิ่งลักษณะแล้วเข้าป่าแล้วมันน่าจะเก่งพี่น้องเพราะว่า เวลาเข้าป่าแล้วมันจะดมกลิ่นแล้วมันจะ อ่าไปไกลพี่น้อง สังเกตบางคนตัวนี้เป็นสีขาวพี่น้องคนตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีขาวเนาะ ข้างล่างนี้เป็นสีขาว หมาตัวนี้ถ้าว่าใหญ่มานี่ มันเปลี่ยนขนนี่มันจะเป็นสีขาวแล้วพี่น้องหมาหมาดำตัวนี้ เขาเข้าป่าแถวนี้แถวนี้บ่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าแลนเขาเจ้ามาเอาไล่แล้วแต่ก็ ถ้าว่าหาแล้วก็ยังมีมีพี่น้องแต่มันมีน้อยแล้วแถวนี้ แล้วก็เวลาเราเลือกนี่เราก็ต้องเลือกจมูกมันใหญ่พี่น้อง จมูกตัวนี้เราก็ต้องเลือก นะจมูกที่มันใหญ่แล้วก็ อ่าหนวดตัวนี้หนวดตัวนี้เราก็ต้องเลือกหนวดที่มันเอียงมาทางนี้พี่น้อง แล้วก็เวลาเราสัมผัสขน ขนมันจะหนาพี่น้อง ขนมันจะหนาแล้วก็ หัวตัวนี้เราจับหัวตัวนี้ตัวนี้มันจะ มีอะไร เสียงเนี่ย ไป มื้อนี้เราไม่ได้เอาไอ้แดงมานะเอาแต่หมาน้อยตัวนี้มาฝึก เข้าป่าว่ามันก็สิเก่งบ่พี่น้อง ถือว่ามันเข้าป่าถือว่ามัน ตัวนี้เข้าป่าถือว่าถือว่า พอใส่ได้พี่น้องมันเข้าป่ามัน พี่น้องเราต้นตัวนี้จะเป็นต้นที่ สุนัขนา สุนัขเป็นหวัดเป็นไข้พี่น้องนะ มันใกล้ตายแล้วมัน เราจะเอาตัวนี้ไปปัวปิ่นปิ่นปัวให้มันกินพี่น้อง ใบจะเป็นตัวนี้แบบนี้ ใบใบจะเป็นแบบนี้พี่น้อง ตัวนี้นี่ถ้าเราคนเราจะขุดข้างล่างนี้ ตัดตัวนี้ไปเนาะไปแล้วก็เวลาสุนัขนะเป็นหวัด หรือว่าสุนัขป่วยพี่น้องเราก็เอาตัวนี้รักษาได้พี่น้อง เขาเรียกสิขุดเอาตัวนี้เมื่อบ้านพี่น้องตัวนี้ ที่ว่าสุดยอดเลย ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เราก็กินได้คือกันตัวนี้ คนก็กินได้ โอ้ อยู่ลึก เอาประมาณนี้พอ จงไว้ตัวนั้น เป็นประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็เอาตัวนี้ไปแล้วก็เวลาสุนัข อ่า ป่วยหรือว่าสุนัขเป็นไข้พี่น้อง มันเจ็บแล้วก็เขาก็ซีเอาตัวนี้ ตัวนี้ให้มันกินพี่น้อง เขาก็ต้องเอา แบบนี้แล้วก็ตำให้มันละเอียดนะพี่น้องแล้วก็ผสมเข้า ผสมเข้าให้มันกินนะพี่น้อง มันกินประมาณสามสี่เทื่อแล้วมันจะหายดีพี่น้องเนาะ เฉพาะหมาน้อยพี่น้อง ดีสุดๆเลย เป็นสมุนไพรพี่น้องตัวนี้ เพราะว่าหมาน้อยนี่เวลา อายุประมาณ ห้าหกเดือนนี่มันมักจะตายพี่น้องเนาะเขาก็ต้องเอายาตัวนี้ให้มันกินพี่น้อง มื้อนี้เด็ดออกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ประมาณ มื้ออื่นเนาะพี่น้อง ประมาณ อีกสองสามวันแล้ว ครับเดี๋ยวสิ ไปเบิ่งหมูป่ากินผลไม้พี่น้อง สิไปเลาะหมูป่าเบิ่งเนาะ มื้อนี้ครับเดี๋ยวก็เอาหมาน้อยที่มาฝึกซ้อมเข้าป่าพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านแล้วหมาน้อยทีนี้ แต่เรื่องเก่งบ่เก่งนะมันก็ต้อง รอให้มันใหญ่ก่อน แต่ถ้าเขาป่านี่ก็แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง ก็ช่วยกดติดตามเนาะติดตามแล้ว กดไลค์กดแชร์เพื่อในผ่านสยาได้เด้อพี่น้องเด้อ